งบันดาลให้ท่านมีสุขสวัสดีทุกเมื่อเถิดขอสัพพมงคลอันประเสริฐจงมีบังเกิดแด่คุณโยมนะเจริญสุขเจริญลาภสุขภาพแข็งแรงไร้โรคาพยาธิตลอดปีและตลอดไปเด้อสาธุสาธุ
ฮะ ไฟมันจะดับ
โอ้ย
โอ้ย
ดัง เอาก็ไม่เช็คมาจุดใหม่เลย
มันต้องไปจุดที่ร่ม นั่นน่ะไฟแช็ก
ไม่ไม่มี เอ๊ะน้องภู
อืม
อ่ะ
<laughs>
ไม่ว่าเดี๋ยวไปจุดตรงนู้นดีกว่า
โอ้ไปจุดที่อื่นไป
ก็จุดตรงนี้ ฮะ
พี่ทำไงดีอ่ะไฟแช็กมัน
ไม่ดีเหรอ
จุดติดแต่ว่าลมมันแรง
อ่านี่ น้องภูมานี่
อ่ะ
โอ้ย เขาลุกขึ้นดับเลย
มาจุดกับพี่เขานี่
จุดยากมาก
ดูพี่เขาจุดก่อน นั่นเห็นไหม
ลม
<laughs> เออ นั่น
เออเราจะได้ไหว้พระไหมเนี่ย
<laughs> เฮียนั่นนี่
ที่จริงน่าจะมีโคมเนาะ
โอ้ใช่ใช่ อืม
อ่ะคุณโยมขึ้นมาเลยขึ้นมาถวายพร้อมกันเลยนะคุณโยมนะแยกหลวงตาน้อยหนึ่ง
ภูลงมาตรงนี้ภูมา ภูมานี่
มานี่อะไรล่ะ
<laughs> ขึ้นมาเลย
มันดับแล้วน่ะ
<laughs> ดีมากเลยมามาเลยมาถวายพร้อมกันหน่อย
เอานี่มาจุดใหม่ดิ
อ่าได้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 อ่าคุณโยมนั่งสบายสบายรอเลย
โอเค
ลมแรง
โอ้ลมแรงมากเลยอะ
มีอย่างไกลดี
อือฮะ
เอาไปใกล้ <laughs> เอาไปเช็ค ไปอย่าไปใกล้ดิ
อ๋อเดี๋ยวนะ
<laughs> เห็นไหม
อ่าให้พี่จุดให้ก่อนผมทำเหมือนเดิม นะ
เอาไปเช็ค
ไปเช็ค
มีไหมอ่ะนี่ไงไฟแช็ก
อ๋อนี่ไง
แต่เทียนมันจุดไม่ได้คิดว่าน่าจะดับ
น้องภูติดยัง ติดยัง
ยัง
เอามือกลาง อันนี้มีไหมอ่ะ
มีเดี๋ยว
คุณครูค่ะ
อ่ะคุณโยมพร้อมกันนะ อ่ะตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา